มีเรื่องหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีคนถามกันฮะแต่ว่าคงต้องขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ฮะเกี่ยวกับ
ครับพี่
ผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสดูเหมือนว่าจะเป็นสีสันของเพื่อไทยในการที่จะดูดสสพรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้น
อืม อืม
ธรรมนัสนี่ทำไมเขาเก่งกล้าสามารถอะไรขนาดนั้นนะฮะ อาจารย์วันวิชิตช่วยวิเคราะห์ผล ร้อยเอกธรรมนัสให้ฟังหน่อยสิฮะ
คือผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ย กับคุณธรรมนัสสายสัมพันธ์ล้ำลึกแล้วก็เขารู้กันและกัน ที่จะใช้ประโยชน์ของกันและกันคุณธรรมนัสขึ้นมาถึงจุดนี้เพราะว่าเดินตามหลังผู้มีพระคุณซึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณทักษิณชินวัตรคือพลเอกไตรรงค์อินทรทัต หรือเสไอในแวดวงการผู้กว้างขวาง พลเอกไตรรงค์ก็ได้สั่งสอนได้ทิ้งอะไรนะครับทั้งมรดกเครือข่ายหรือชุดความคิด แล้ววิธีการขึ้นเกมในลับๆในสไตล์ที่ หาเรียนไม่ได้ในวิชาเรียนรัฐศาสตร์หรือวิชานิติศาสตร์หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือเป็นเกมใต้ดินนะความรัฐอะไรศาสตร์แห่งใต้ดินในแง่ของการขยายความกว้างขวาง และประโยชน์ตรงนี้คุณทักษิณเคยใช้เครือข่ายนี้ในการประสบความสำเร็จตั้งแต่ไทยรักไทยปี 44 และ 48 นะครับแล้วคุณธรรมนัสมาเป็นสสครั้งแรกสมัยอยู่พรรคเพื่อไทย นะครับเขาจะไม่ผิดเป็นบัญชีรายชื่อมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารเกิดอะไรกันเกิดขึ้น แล้วคุณธรรมนัสก็เก็บเนื้อเก็บตัวทำธุรกิจประสบความสำเร็จเอาละไม่ว่ากันแต่ เครือข่ายที่การยืมประโยชน์ด้วยกันคือความเป็นคนเหนือคุณธรรมนัสรู้นี่พื้นที่อิทธิพลภาคเหนือพรรคอะไรยังกินยังถือแต้มต่อนั้นคุณจะไปแข่งนะโดยจังหวัดเล็กๆพะเยามีสสเพียง3คนเนี่ยมันทำอะไรมากไม่ได้อาศัยกระแสเสื้อแดงอาศัยความเป็นลูกหลานหรืออะไรเครือข่ายนายกคนเหนือเนี่ยยังได้ประโยชน์กันและกัน คุณทักษิณก็รู้ว่าคุณธรรมนัสเป็นยังไง นะครับวันดีคืนดีเพราะคุณก็รู้ว่าพี่นุก็รู้ว่าผู้กองธรรมนัสอยู่กับใครเนี่ย นายแต่ละคนชีวิตเป็นยังไงบ้างแต่ต้องยอมรับว่าความแฟร์นะนายทุกคนก็ได้รับการผลักดันนะครับในการขยายอาณาจักรในช่วงที่ตัวเองมีอำนาจเต็มที่ได้เหมือนกันพลเอกประวิตรก็ต้องรู้จักพอในสิ่งที่ว่าได้ใช้สอยนะครับจากคุณธรรมนัสไปในขณะเดียวกันคุณธรรมนัสก็รู้ว่า พลเอกประวิตรถูกสูบอำนาจที่ตัวเองใช้เนี่ยมาพอสมควรมาอยู่ตัวเองและไม่มีอะไรที่ตัวเองจะต้อง โทษนะครับพึ่งพาท่านอีกต่อไป
หมดประโยชน์แล้ว
และคุณธรรมนัสเนี่ย ใช่คุณธรรมนัสเนี่ยคือ พยายามแต่รู้ว่าผมรู้ว่าแกเป็นคนมี passion หรือความทะเยอทะยานแต่ข้อจำกัดของตัวแกเองเนี่ยมันมีสูง นะครับเพราะว่าด้วยมาตรฐานหรือข้อกล่าวหาเรื่องทางจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมครับ ยังไม่สามารถ อะไร แก้ปมตรงนี้ได้ ผมเข้าใจคุณธรรมนัสเนี่ยเป้าหมายของสุดคือไม่ใช่กลับไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอ่ะคงอยากเป็นมหาดไทยในอนาคต ที่สำคัญมันต้องเป็นการเดินยุทธศาสตร์แยกสายแม่น้ำ ระหว่างเพื่อไทยกับพรรคอะไรนะ
กล้าทำ
กล้าทำ นะครับ แยกสายเพราะอะไรแก้ปัญหาการที่วางตัวผู้สมัครของทั้งสองพรรคนี้ไม่ลงตัวโดยเฉพาะสสเขต ใช่ไหมครับคือถ้าเป็นลงทับซ้อนกันเสียงมันอาจจะแตกกูเบี้ยหัวแตกก็ได้เพราะอย่าลืมนะคุณต้องสู้กับภูมิใจไทยคุณต้องสู้กับพรรคประชาชนร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะต้องหาตัวประเภท D1 ประเภทหนึ่งมาอยู่กับตัวแกเองเพราะหนึ่งสิ่งที่ต้องเผชิญคือการแบกต้นทุนเรื่องภาพลักษณ์ โอเคกระสุนเพียงพอหนาแน่นมีได้สืบเนื่องตลอดเวลา กำลังหนุนกำลังเสริมเพียบแต่คุณต้องสู้ภาพลักษณ์ นะครับดังนั้นการแบ่งสายแล้วก็เอาตัวเลขมาสมทบคือเพื่อไทยเนี่ยเล่นการเมืองไปการเมืองมานะต้องคือสร้างพรรคสหสาขาพี่นุ คือเพื่อไทยสู้ไปเองเพียวๆเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้คุณก็ไม่มีวันเจาะเขาได้คุณก็ต้องใช้ประชาชาติแต่คนเราก็รู้ในวงการประชาชาติกับเพื่อไทยเนี่ย นะบ้านติดกันน่ะ
อืม
นะแถมมาใช้ห้องน้ำที่เดียวกันได้ด้วยอ่ะไม่ได้ถืออะไรเงี้ยอันนี้ผมแย่กันเลยนะครับแต่ว่า
พรรคเดียวกันอืม อืมอืม อืม
นะฮะพรรคของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับพรรคกล้าธรรมเนี่ยก็มีลักษณะเป็นสหสาขาหรือสหมิตรละกันเดี๋ยวสาขาเดี๋ยวเขาจะดูข่าวว่าดูแทนเขาไปบูลลี่เขาเป็นสหมิตรเป็นกัลยาณมิตรละกันซึ่งเพื่อไทยก็ต้องเล่นเกมแบบธงอารมณ์ใบใหญ่ นะครับที่จะต้องกระจายกันอย่างเงี้ย ดังนั้นน่าสนใจว่าชีวิตของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยผมว่ายิ่งกว่าแมว9ชีวิตเป็นแมว10 10 11ชีวิตน่ะเหมือนตายแล้วตายอีกเกิดแล้วเกิดอีก นะครับ และสิ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายว่า พรรคของผู้กองเนี่ยก็พยายามสะสมคนที่เพียบพร้อมไปด้วยบารมีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะจะแยกกันกับของกับพรรคเพื่อไทยก็คือเพื่อไทยพยายามจะรวบรวมบ้านใหญ่หน้าเก่า นะครับส่วนพรรคของผู้กองคือบ้านใหญ่หน้าใหม่หรือเจเนอเรชันใหม่ที่ขยายพยายามจะเป็นบ้านใหญ่หน้าใหม่ นะครับ ก็เป็นการสยายความกว้างขวางในรูปแบบสไตล์ของผู้กองธรรมนัส คุณจะชอบไม่ชอบแต่อย่างน้อยเนี่ยในแง่หนึ่งนะถ้าเปรียบเทียบนะ พวกการเมืองภาคประชาชนคือคุณธรรมนัสก็จะมีหน้าแบบนักบุญอ่ะ อีกแบบหนึ่งคืออย่างเช่นเรื่องการแก้ปัญหากะเหรี่ยงบางกลอยเนี่ย ผมไปถามคนในพื้นที่บอกผู้กองทำงานจริงจังนะลงมารับฟังปัญหาแล้วแก้ปัญหาได้ดีด้วยข้อดีเขาก็มี เอาละประวัติศาสตร์มันแก้ไขไม่ได้นะแต่ความเชื่อความไม่เชื่อมั่นคนก็ยังคงสูงอยู่ อันนี้มีในเรื่องสองพูดตรงๆการที่เลี้ยงคนหรือการมีคุณกันจอมพลังเนี่ย มาเดินเกมเนี่ยคือการปรับปรุงโฉมภาพลักษณ์
กำลังจะถามเรื่องนี้พอดีเลยว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยที่เป็นน้องชายของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยมันคือกระบวนการสร้างภาพลักษณ์ให้กับ
ใช่
คุณธรรมนัสหรือเปล่า
ใช่นึกอะไรไม่ออกก็ต้องไปหากันกันก็ต้องบอกว่าต้องอวยลูกพี่อยู่แล้ว แล้วหลายครั้งที่หลายคราที่ผ่านมาใครมีปัญหาในเชิงปัจเจก มีปัญหาหนี้สินมีปัญหาเรื่องการรักษาพยาบาลเวลาเคสดราม่าเนี่ยไม่คุณกันก็ร้อยเอกธรรมนัสก็จะมาโอบอุ้มซึ่งมันก็โอเคหลายคนบอกมันแก้ปัญหาปลายเหตุแต่เขาแก้ปัญหาเข้าไปแก้ปัญหาจริงไหมใช่แก้ปัญหาจริงซึ่งคนไทยชอบอย่างนี้พี่นุ โอเคไม่แก้ปัญหาเป็นระบบแบบต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแบบไม่เป็นระบบแบบเบ็ดเสร็จอะแต่ มันก็ชี้เห็นว่าระบบกลไกระบบกระบวนการที่ทำระบบราชการที่จะเซิร์ฟประชาชนอย่างจริงจังและจริงใจมันไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้ทันท่วงทีก็ต้องแสวงหาคนอย่างนี้แหละ นะครับแล้วการเมืองบ้านเราเนี่ยตราบใดที่ยังต้องอาศัยพึ่งลักษณะแบบ การเดินเกมแบบ dirty hand เนี่ยการเมืองลักษณะแบบนี้ยังจำเป็นอยู่พี่นุ
กันจอมพลัง เป็น ตุ๊กตาหรือหมากตัวหนึ่งที่ธรรมนัสเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ว่าเขาไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่แบบที่คนด่าเขาว่าสกปรกใต้โต๊ะอะไรต่างๆนานาเจ้า
อืม อืม อืม
กันจอมพลังจะเป็นสร้างภาพให้เขาอันนี้คือหมากที่เขาวางเอาไว้ อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
คืออันนี้นะพี่นะผมพูดผมไม่ได้คำตอบอย่างนี้ การเมืองไทยเนี่ย บทสรุปคือเน้นเป็นพยายามจะเดินเข้าสู่ยุคผลลัพธ์นิยม
คืออะไรผลลัพธ์นิยมเน้นผลลัพธ์
คือ ผลลัพธ์นิยมคือผลลัพธ์เนี่ยคือพยายามทำอะไรว่าสิ่งอย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า มันคือตัวเองไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ตัวเองเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสถานการณ์ณตอนนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นทำไมสวจะต้องเลือกคุณเศรษฐาทั้งที่ไม่ชอบคุณเศรษฐาเพราะไม่อยากได้คุณพิธา เขาคิดว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างพิธากับเศรษฐาเนี่ย
อืม
ต่อให้ตัวเองไม่ชอบทั้งคู่แต่อย่างน้อยยังเชื่อว่าเศรษฐายังสามารถเป็นนายกที่ไม่สร้างความกระทบกระเทือนในความรู้สึกของเขา นี่คือผลลัพธ์นิยมเช่นเดียวกัน
อืม
คุณธรรมนัสไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่คุณธรรมนัสพยายามแสดงเห็นว่าเฮ้ยในภาวะที่ต้องใช้กระแสโทษนะฮะโจรปราบโจรเงี้ย โจรกลับใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าในอดีตมันแก้ไขไม่ได้แต่ตอนนี้เขาพยายามมุ่งมั่นทำความดีต่างๆเนี่ยคุณใช้บริการผมเถอะคุณไว้ใจผมเถอะแล้วผมก็จะทำให้เห็น คุณบอกใช้ได้ถูกต้อง พี่อย่าลืมนะคุณธรรมนัสอาจจะบางทีการเล่นการเมืองแกสไตล์แกเวลาการปราศัยจะน้ำเน่าอ่ะใช่ไหมฮะลงไปในแช่น้ำครึ่งตัวอะไรเงี้ยเวลาไปแจกของงานของแต่คนไทยชอบ
ถ้ากันจอมพลังเป็นหมากหนึ่งของธรรมนัสเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าคนก็ชื่นชอบกันจอมพลังในแง่ของการช่วยเหลือคน
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณครับพี่นุ๊กครับสวัสดีครับ
วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว